Yeah, boy.
ว่า
สไนเปอร์ อุ้ย
เราได้เป็นหมออีกครั้ง ข้าขอทำหน้าที่นี้อีกครั้ง ได้หรือไม่
กดปุ่มแล้วโหวตเลยได้ไหม ลองเลยไหมล่ะ
สวย
ลองหน่อยเฮ้ย
ได้นะ
เป็นหมออีกครั้งเนี่ยฮะ
ใครพูด
ใครพูดเมื่อกี้นะเสียงใครวะ
ไงมอสมอส
เอ็มอาร์มอส
ใช่
เป็นเป็นผมยิงแล้ว
เมเม medic นี่คือชุบได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
medic อะไรด็อกเตอร์เรียกกันยังไม่ถูกเลยหาจะหลอกคนอ่ะ
เฮ้ยพี่ต้องเป็นพี่ต้องมีปืนพี่ต้องเป็น sniper ครับเขามีปืนครับ เปิดรถไฟฟ้าเป็นเอสด้วยครับ
โบ๊ะไอพิกโลโดนก่อน
อุ้ยเอ้า
ใครทำน้องออม
อะไรแล้วก็โหวตพี่บอลแล้วมันเรื่องอะไรน้องๆอ่ะ
เราฆ่าเยอะ
น้องออมไปก่อเรื่องอะไรไว้เนี่ย
Yeah, boy.
ซัดเลยละกันกูซัดเลย สวยสวย อะไรกลองเยอะเหรอ พี่ขมูเกินอุ้ย
เอ้ามาเดินลงอะไรกัน
กองคืนกองคืน
พ่อบ้าน
อีกแล้ว
เดี๋ยวเล่า
ตรงนี้ถึงไม่ report ศพพ่อบ้านครับ
เขารอหมอรอหมออะไรเด่นโอ้โห
โอ้โหพี่ไรเดนมาจบเลยว่ะ
ผมมารู้แค่ว่าจังหวะจังหวะที่คอมมูดับเนี่ยมันมีสัญลักษณ์รูป ไรเฟิลขึ้นทางขวาของคาเฟ่ แล้วก็คนที่วิ่งมาทางนั้นน่ะก็คือน้องออมนะครับ
โอ้โหน้องออมอีกแล้ว
น้องออมอีกแล้วเหรอ
ออม
ไม่ไม่ใช่น้องออมผมบอกให้
เห็นไหมบอกแล้ว
เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราเก็บก่อนอย่าเพิ่งรีบยิงอย่าเพิ่งรีบยิงเก็บก่อน
มันน่าจะยิงหรือยิงไม่โดนนะเพราะมันเป็นรอย
หนึ่งหนึ่งมันยิงไม่โดนสองมันโดดท่อให้กูเห็นด้วย
นั่นน้องรู้แล้วว่าใคร
ก็ต้องสองอย่างเลย
ใครใครกับกับกัปตันอเมริกาใช่ไหม
พี่บัตรกระโดดท่อ
โต้
ไป
เตอร์จะจัดออมจริง
น้องออมไม่ใช่
มกโต้อยู่กี่นายไม่ใช่
ไม่ใช่
เห็นนะน้องพี่บัตรกระโดดท่อ
แป๊บนึงอีกแป๊บนึงค่อยบอกค่อยบอกค่อยบอก
แล้วผมให้เขาเล่นก่อนนะแต่อย่าฆ่ากูนะเออบอกแค่นี้แหละ อึ๊บไปนะอึ๊บไปนะ
น้องสกิลนะน้องสกิลนะ
หน้าค่อยพูดแล้วกัน
ฆาตกรฆ่าเขาเป็นเป้าหมายแล้ว
อุ้ย
ดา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 เจสเตอร์จัดจัด
น้องออมไปแล้วล่ะ
ยังพูดยังไม่สุดปากเลย
มือนี้มันอยู่ยาก
โอ้ยโอ้โหคนที่เห็นคนโดนทุบกูไปกันแล้ว
ศพอยู่คาเฟ่
แสดงว่า ไรเดนไม่น่าจะใช่หมอ
ใช่ครับผมผมว่าไรเดนน่าจะเป็นครับอีกหนึ่งคน
เป็นอะไร
ไรเดนไม่ใช่หมอหรอกไรเดนยังอ่านผิดเลย
เพราะไรเดนไม่รู้ว่าหมอคือด็อกเตอร์ไรเดนไม่ใช่
ผมเนี่ย
มีข้อมูลนะ
ผมมีข้อมูลเหมือนกันครับผมไม่อยากจะบอกเพื่อนเลยว่าผมมาเป็น role สุดเท่เลยครับ สุดยอดสายลับกดแล้วเห็นกล้องครับผม
เอาอย่างนี้ก็โดนโบ๊ะดิ
ไม่ไม่ไม่
กล้องเหรอชื่ออะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่แน่นอน
เขาอยู่สายลับแล้วบอกกดเห็นกล้องจะบอกอาชีพตัวเองแล้วเขาจะไม่บอกหรอกว่าทำอะไรได้
ใช่ใช่เขาเขาไม่ใช่หมอเขาไม่ใช่ agent ตอนเนี้ยเหลือแค่เขาเป็น
ผมคือชิโนบุครับผม
jester ไม่น่าใช่
คนคน
ชิโนบุมัน
ต้นเกม
ก็ชิโนบุไหมล่ะชุดเหมือนเป๊ะเลย
ต้นเกมมันมีคนยิงปืนนะหรอคนหนึ่ง
ใช่ครับ
ผมเห็น
ที่แล้วผมเห็นพี่อเล็กถือปืนนะ
ผมจะถือได้ยังไง
บอลยิงปืน
ต้นเกมคนที่ยิงปืนก็คือพี่บอลนะ
ผมเชื่อทีโม่ครับมุโตยูกิเป็นคนเลวครับผม
ห้าวิแรกอะพี่
บอลเถียงหน่อย
รู้อะ
มุโตยูกิ
มุโตยูกิเป็นคนดีครับผม
นี่
พี่พูดได้หมดเลยเหรอ
ไม่ได้
เกม
คนดีก็ผม skip นะ
งั้นไม่ไม่พี่พูดได้หมดเลยงั้นพี่บอกมาหน่อยว่าใครอยู่ตรงไหนบ้าง
ต้นเกมเหรอ
เออ
เวลาแล้วครับ
เฮ้ย
โดนบ้วยใส่เฉยโดนบ้วยใส่เฉย
ลูฟี่นายไม่ใช้เกียร์เลยอะ
ทำไมวะ
เหม็น
เล็กอยู่นี่อยู่ข้างในนี่เล็กอยู่ข้างในนี่เล็กไอ้เล็กปะเนี่ยอุ้ย ยิง เฮ้ยเฮ้ยเอาเนี่ย
โอ้โหอย่างช้ำโซเดียปะเนี่ย
เอาเรื่อง
คือพี่บอดเป็นจริงเหรอพี่
ผมบอกแล้วมุโตยูกิมันเป็นคนเลว
จบแล้วนะฮะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ หรือว่า stream สดได้ในทุกๆวันเลยนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากๆฮะ บ๊ายบาย